สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บขึ้นช่ายเนาะจ้ะ ขึ้นช่ายฝรั่ง พุ่นน่ะงามงามของไก่อ่ะ งามคักตั้งหลายต้นอันอยู่สวนข้างล่างนี่บ่ได้เก็บกินเลยพี่น้องเอ้ยแต่นี่ก็กินบ่ทันแหม เบิ่งต้นเขา อ่อนอ่อนคือหยังนี่พี่น้อง ก็จะเก็บไปใส่ยำวุ้นเส้น แต่บ่ได้เอาขากล้องออกมานะ หาเก็บเอาอ่อนอ่อนพี่น้อง ไปใส่ยำ อ่อนคัก บ่ได้เอามีดออกมาอีก <laughs> ซ้ำแม่ <laughs> ดึงเอาเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ใกล้นั่นแล้วพี่น้อง เพราะอากาศหนาวแล้วจ้ะ เลือกเอาแต่อ่อนๆเลยไปใส่ยำ หอมหอม อ่อนๆเลย ส่ำนี้ก็พอมั้ง นี่ หักโปโปเลยเด้นี่จ้ะ อ่อนคัก คุณนะ ก้าน ส่ำนี้ก็พอพี่น้อง มึงผัก <laughs> นี่แม่ มึงผักใกล้กับเป็นดอกเหมือนแล้วจ้ะ ผัก <laughs> ตุ่นใหญ่หมด <laughs> เป็นดอกเหมือนแล้ว สตรอเบอรี่เบอรี่ก็เหลืองหมดแล้วจ้ะทุกคน หมดลูกหมดหน่วยแล้ว เหลืองหมดแล้ว บรรยากาศ ตอนแลง สี่โมงแลง จะทำกับข้าว มึงสะระแหน่ สะระแหน่จังน้อยก็กสิมาตัด พี่น้องตัด ตัดนั่นเลย ตัดสั้นเลย เพราะว่าเขาเริ่มเขาอากาศหนาวเราจะมื้อเช้าลบหนึ่งองศา เจสซี่ <laughs> ไปเที่ยวไหนมาลูก ไปแล้วคุณ เก็บมาแล้วก็จะเอามาล้างเนาะจ้ะ เอามาล้าง เอามาล้าง เอา หอมบ่ทันได้ปอก ผักทุกอย่างเอามาล้างพี่น้อง ล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะเอาไก่ก็มาให้สะเด็ดน้ำจักหน่อยพี่น้อง ไก่ก็สิหั่น หั่นไปแล้วแหละ มึง ขึ้นช่าย ฝรั่งงามงามพี่น้องกับหอม เสียงอันพ่อกับลูกเมืองทีวี ใส่มะเขือเทศด้วย ไก่ก็จะเตรียมเครื่องไว้นะจ๊ะ เอา ใส่ต้นหอมน้ำ จักหน่อย ต้นหอมใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่ๆกรอบๆ อืมไก่มักผักหลายๆพี่น้องมีอิหยังใส่ลงไป นี่คือล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไก่หั่นเสร็จก่อนเนาะจ้ะ น้ำเดือดแล้วไก่ก็จะเอาวุ้นเส้น วุ้นเส้นลงไป ลงไปก่อนจ้ะทุกคน วุ้นเส้นลงไปก่อนเลย อันนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องแอร์ <laughs> คนมารวมกัน จะมีกุ้งมี ไส้กรอกแล้วก็มีลูกชิ้นปลานะจ๊ะแล้วก็มี หมูยอหนังหมูยอเอ็นไว้หมูยอหนัง ก็สิได้ยินเสียงล้มวือๆนะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นผักที่ไก่เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้องแล้วแล้วไก่ตำน้ำจิ้มเสร็จแล้วเรียบร้อย เพราะว่าไก่จะบ่มักแบบว่า ลวกของแล้ว อ่ามาตำน้ำจิ้มทีหลังอันแหม อันเพราะว่ากว่าเราสิปรุง ปรุงนั่นปรุงนี่เนาะพี่น้องเนาะ กว่าเราจะปรุงนั่นปรุงนี่ แล้วจั่งซี้ กะ เส้นอืดพอดีจั่งซี้นะ ไก่ก็จะเอา ทุก อย่างลงไปเลยที่เราจะยำเอาไปลวกใส่กันเลยพี่น้อง ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่วุ้นเส้นน่ะเขาจะ สุกยากก็ของพวกนี้ หมูสับไก่ล้วนไว้แล้วพี่น้องล้วนไว้ตั้งหาก เห็นบ่เนาะนี่เนาะ สิล่ะอันเฮ็ดแนวกิน กระดาษเช็ดออก ลวกเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ไก่ก็สิตัก ตักมาใส่นี่ปิดไฟ เอา ทำยำวุ้นเส้นง่ายๆ นี่คือไก่ลวกเสร็จแล้วจ้ะอันนี้คือไก่ลวกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็จะเอา หมูสับที่ไก่ล้วนไว้ลงไปพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บบ่ ใส่เครื่องเลยเฮ็ดไปพร้อมเมี่ยนไปพร้อม เห็นบ่เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็น ไก่พามาเฮ็ดอยู่ นี่ผ้าใหญ่หม่อง อันนี้จะเป็นน้ำยำพี่น้องน้ำยำที่ไก่ตำแล้วก็ปรุง เสร็จสับเรียบร้อยแล้วรับรองว่าอร่อยและเข้มข้น อ่า เผ็ดเปรี้ยวหวานแต่ว่าของไก่นี่จะเป็นเผ็ด เผ็ดกับเปรี้ยวน้ำพี่น้อง ไก่สิเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวกับเผ็ดเนาะจ้ะเป็นน้ำยำที่ไก่ตำเองพี่น้อง เป็นน้ำยำที่ไก่ตำเอง ไก่ก็จะราดลงไปเลย ราดลงไปใน ที่เขานั่นไว้ มีน้ำตาลมี ผงนัวมี อ่า น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วเขาก็ค้นพี่น้องค้นก่อน น้ำปลานะจ๊ะที่เขา รสชาติแบบใดไก่ไก่ไก่จะบ่ตำให้เมืองเพราะว่าไก่จะกินรสของไก่เนาะพี่น้อง แล้วไก่ก็จะเอาเอาผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไป ง่ายๆบ่ต้องอิหยังมากมายบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องไปไปไปเตรียมอะไรเยอะแยะ <laughs> ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปเลย นี่ เห็นบ่ สิล่ะโอ้ยเนาะ อยากมีจะหามือเด้ โอ้ยน่ะของยำของไก่พี่น้องเอ้ย ยำวุ้นเส้น ใส่หมูสับ ใส่กุ้งใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา หมูยอ อ้วน มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย มีถั่วใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิคัก อืมใกล้สิบ่กินนั่น <laughs> จานโนดติ มีกะละมังอัน ไอ้แก้วอยู่พี่น้องแก้งอัน บ่ได้เอามาเฮ็ด ไก่บ่คิดว่าเราสิล้น เฮ็ดกินผู้เดียวจานเดียวได้นี่จ้ะ โอ้ย จะแซ่บบ่ทุกคน คุณนะ โอ้ยพอแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ก็สิจานใส่จานเดี๋ยวไก่ชิมก่อน ชิมช้อนนี่แหละเพราะว่าไก่สิได้เอาช้อนนี่แหละกิน อื้อหือ สุดยอด สุดยอดของความอร่อย ผักไก่เหลือเดี๋ยวไก่จะเอาโรยอีกพี่น้อง แล้วไก่ก็จะเทใส่จาน ผักก็มีแค่นี้แหละจ้ะมีแตงอยู่แกงบ่บ่บ่อยาก อืม อ่า อย่ากลิ้งลงมานะอย่ากลิ้งลงมานะ นี่หยังกาแฟไม่แอวแอวอีหยังลูก เพิ่นอยากกินขนม เพิ่นขอขนมน้องพอลีน่า <laughs> นี่ โอ้เสียดายพี่น้องเลย ทิ้งแล้วลงแล้ว ป๊าด ขึ้นช่ายใกล้มากกินพี่น้องก็มาโรยอีกก่อน เสร็จแล้วจ้ายำพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ายำมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมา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  กะสิทุลักทุเลแหน่จังสิล่ะเทิง เอ่อมือหนึ่งจับกล้องเทิงเฮ็ดเทิงถ่าย <laughs> แกเป็นหยังจังบ่ค่อยเฮ็ดคลิปอันกับข้าวพี่น้อง มาจ้ามาแซ่บๆนำกัน มามาจ้า กินอันนี้ละโลดอ่ะ มามาจ้ามาแซ่บๆนำกัน <laughs> กว่าสิได้กินพี่น้อง <laughs> ยำยำยำ ยำวุ้นเส้น โอ้ยกรีดน้ำชาแก้เมียก่อน ใกล้ก็จะ กิน บ่นั่นดอกพี่น้องใกล้อันเมียเฮ็ดเต้นน้ำตาออดบ่ทันได้แล้วดอก ใกล้ก็ <laughs> ขาแตะเต้น <laughs> ก็เลยเฮ็ดเต้นบ่แล้ว หัวกระโซกระเซิง ล้ม ล้มของนอกพี่น้อง ลูกชิ้น ไก่บ่ใส่เส้นหลายจ้ะ เน้นเครื่องใจละเส้น เส้นอยู่ไหนนะเพีย สบายสบายเมื่อนี่พี่น้อง หมูยอเอ็น แซ่บ ห้าโมงแลงแล้วบ่ทันได้ค่ำ นี่จะกุ้ง ไส้กรอก อ๋อ สิละโซกโลก พี่น้อง ยำวุ้นเส้นยำหมูแรง ขึ้นช่าย แซ่บแซ่บ กรอบกรอบ ปลูกเอง งามครับ เชิญน้ำยำทุกคน ไปสิเฮ็ดน้ำยำก่อนตัวพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮา ลวกอีหยังแล้วเฮามา ใส่อันนั้นอันนี้ที่หลังบางเที่ย ถ้าปรุงบ่แม่นก็ปรุงแล้วปรุงอีก แต่แต่ คนเฮาเนาะมักกินรสชาติใดก็ ก็กินรสชาตินั่นก็ปรุงรสชาตินั่น ลวกนั่นลวกนี่เสร็จแล้วก็ใส่เทบึมโลดพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ตอนที่นาในห้องรับแขก มะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยผักนะหัวหอมนะคะ เสียงน้องพอลินาคุยกับน้องกาแฟ อืม จี๊ดจ๊าด คักขนาด ลูกกับสามีเคยกินเนาะเคยหาก็ได้กินพี่น้อง เฮ็ดช็อตคาเกอร์ให้เขากิน ไก่ก็จะกินต่อพี่น้องไก่ก็คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพราะว่าคลิปนี้ไก่ อ่าเฮ็ดพร้อมแล้วก็ <laughs> ทุลักทุเลพร้อม อันทั้งเฮ็ดกับข้าวให้ลูกเด้ออันพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วได้เจ้าของจังได้กินเดี๋ยวไก่ก็ สิกินต่อนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องใหม่ของไก่ในเด้อจ้ะช่องแม่ไก่พากินพาแซ่บจ้ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ <laughs> กินต่อพี่น้องเพราะว่าแต่กับแกมเสียไก่ต้องแบบ